ก็สวัสดีทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Seven Days to Die กันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมได้เล่น เซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟเก่าเนี่ยมันมันมัน lag นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เพราะว่ามันเข้าเล่นเกมไม่ได้เลยนะครับ มันน่าจะบั๊กอะไรสักอย่างนะ ผมก็เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ซึ่งก็ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีของไม่เยอะมากเท่าอันเดิมนะครับ อันเดิมเนี่ยเริ่มไปไกลแล้ว แต่ว่าเรามีรถครับ นี่ผมซื้อมานะครับในราคาประมาณ สองหมื่น นี่แหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะตัวนี้ โอ้เสียดายมากเซิร์ฟนั้นเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องเสียเวลามาเล่นใหม่นะครับ ซึ่งการเริ่มใหม่มันก็ตอนนี้ภารกิจผมก็ยังไปได้ไม่ไกลนะครับ ยัง ยังอยู่ประมาณเลเวลสามนะครับ ตอนนี้ เลเวลสามอยู่เลย ตัวนี้จะเป็นกู้พัสดุนะครับของใครวะเนี่ย ไวริเวอร์เหรอใช่ไหม ก็ เดี๋ยวหาก่อน น่าจะอยู่ข้างบน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อย่าใจเย็น นี่ไง นี่ไง ปัง ตัวนี้ผมปรับ ผมจะเล่นเน้นขวานหน่อยนะครับ เพราะว่า กระสุนเราไม่ค่อยมีนะครับ กระสุนน้อย <laughs> พูดง่ายๆ เออ กระสุนน้อยมาก ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ผมก็อัพ skill อ่า เจ้าค้อนมาอยู่ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็พอได้นะครับ นี่ พอเล่นได้อะ แต่ของมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นู่นนู่นนู่นเจอแล้ว อยู่บนสะพานครับ ผมต้องลงไปตรงนี้ แล้วก็เก็บ แค่นั้นเองครับ อ้าว ชิบหายบังเกิด แล้วผมตกมาทำไมวะเนี่ย ขอเก็บก่อนแล้วกัน เอ้ย ผมปรับให้มันวิ่งนี่มา เอ้ย ชิบหายแล้ว อุ๊ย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  งานงอก งานงอก แบบนี้งอก แบบนี้ไม่ไหวครับ สาม สาม ปัง ใช้ลูกซองก่อนแล้วกัน ใช้ลูกซองก่อนแล้วกัน ปืนมีไม่ใช้จะใช้ค้อนยังไง โอ้โห ผมปรับให้มันวิ่งนะครับ กลางวัน กลางคืนก็วิ่งนะ แต่จะวิ่งแบบเหยาะๆนะครับ วิ่งแบบเหยาะๆ วิ่งไม่เยอะนะ อุ้ย ของดีอยู่นี่ว่า เต็มเลยครับ รับเก็บไปด้วยกล่องพวกนี้ครับ เอาไปไว้ใช้งาน คิดดูว่าผมไม่สามารถ ยิงไอ้กล่องนี้พังได้อะลูกซองอะ ไม่แรงเอาซะเลย น้ำผึ้งนี่น่าจะ ขายได้ อ๋อ เสียง ผมตกใจหมด นึกว่าเสียงอะไร เสียงไฟนี่เอง เก็บให้หมดครับ นอกนั้นเอาไปขายนะ ของที่เหลือขายได้นะครับ เท่าไหร่เราก็เอานะครับ เก็บนิดเก็บหน่อยก็แป๊บเดียวก็หมื่นสองหมื่นแล้วนะครับ อืม ปรับแต่ง ชึบ ใส่ตัวนี้เข้าไป ปืนนี้เป็นปืนใหม่นะครับ ไม่ค่อยแรงหรอก ผมว่ามัน มันกระป๋องกระแป๋งยังไงไม่รู้ มันดังไม่พอนะครับ แต่ถ้ามี ตัวเก็บเสียงก็อาจจะอีก อีกเรื่องหนึ่ง ไป ภารกิจเลเวลสามเรา <coughs> ใจอยากเล่นให้มันไปภารกิจเลเวลห้านะครับ แต่ไม่ทันนะ มันได้แค่นี้จริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวทุกคนจะรอนานเนาะ ถ้าไปเลเวลห้ามันก็ น่าจะใช้เวลาเยอะอยู่นะครับ ก็งั้นทำเลเวลสามไปก่อนแล้วกัน เอาเลเวลสามไปด้วยกันเรื่อยๆนี่แหละนะครับ มันไม่น่า lag นะ ไอ้เซิร์ฟนั้นผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะ ครับ ก็เลยต้อง
Good job.
มา
I knew you could do it.
อุ้ย ได้เครื่องเจาะ เอ้า อย่างนี้ก็หวานสิครับ อ่า หอก หอกราคาดีว่ะ ใจอยากได้ skill เอา skill แล้วกันครับ ภารกิจเลเวลสามไม่สองร้อยเมตร
We're
ครับ
hurry back soon, and I'll have a nice reward for you.
ที่เหลือขายให้หมด พวกนี้ขายครับ ขายขาย ไฟขาย อ่า โอเค เก็บไว้ประมาณนี้
Thanks for the business. Stay safe out there.
ปับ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 โอเค ลุย airdrop ยังไม่ได้ไปเอาเลยนะ น่าจะเพิ่งตกเมื่อเช้ามั้ง ไม่แน่ใจ น่าจะตก เมื่อไม่นานนี่แหละนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าซอยไหนวะ ซอยนี้หรือเปล่า เฮ้ย ร้านอะไรอ่ะ น่าจะเป็น ร้านอะไหล่รถหรือเปล่าครับ ตรงนี้ น่าหาของเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ชึบ น่าจะอยู่ประมาณชั้นนี้ละมั้ง อึบ อ้าว ยังไงกันแน่ ผมว่าค้อนเนี่ยทุบง่ายกว่า ไอ้นั่นอีกนะ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะอยู่ทางนี้ น่าจะอยู่แถวนี้ นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ไง เจอแล้วครับ ตรงนี้เลย นี่อยู่ตรงนี้ เล็งตรงนี้ครับ ปัง ไม่ถึงว่ะ ต้องลงไปเก็บครับ กล่อง อุ้ย อุ้ย กล่องอยู่ตรงนี้ เสร็จอัวเลย โหยังรู้ตัวแล้ว ทำไมมันได้ยินวะ ไม่น่าได้ยินนะ โห แล้วยิงช้าด้วย แต่มันเน้น น่าจะเน้นแรงขึ้นครับ แต่ยิงเป็นจังหวะไง เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งไวอย่าวิ่งไว ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อย บอกอย่าวิ่งไว เก็บหมด นี่ถ้าไม่มีของนี่ไม่ลงมานะเนี่ยว่าจะขึ้นไปเลยนะเมื่อกี้ <coughs> ก็จะเน้นภารกิจไปก่อนนะครับ เราค่อยไปฟาร์มเอาเลเวลห้านะ แต่ถ้าเจอกล่องนี้ก็เอาไว้ก็ได้นะครับ ก็ มันก็พอได้ขายอยู่ ดีกว่าไม่เก็บเลย ถ้าไม่เจอผมก็จะไปเลยนะครับ ภารกิจมันพอได้ อ่าถุงมือเหรออ่ะไป ไปครับ เออทางออกละทีนี้ ปัญหาคือทางออกภาวนาให้เป็นทางนี้อุ้ยไปไม่ได้ว่ะ เท่าไหร่วะเนี่ยพันหนึ่ง อุ้ยได้อยู่นี่ไง จิ๊บจอยเรื่องแค่นี้มันจิ๊บจอยครับ ไปภารกิจไปส่งครับ ก็จะเลยไปเอา airdrop ก็เอาไว้ก่อนนะกองไว้นี่แหละ ยังไม่เก็บนะครับเดี๋ยวเราจะเน้นภารกิจไปก่อน ให้มันได้เลเวลสี่นะครับ ตอนนี้เพิ่งทำไปแค่สองรอบเอง เลยอ้าวนั่นไง มันขึ้นแบบนี้แล้วก็ เนี่ยผมต้องเข้าแล้วออกใหม่นะไม่งั้นเล่นต่อไม่ได้แน่นอน ไม่รู้เป็นอะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปออกใหม่แล้วก็เข้าใหม่ก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมเข้าใหม่แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาอีกหรือเปล่านะไอตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเราไป ส่งภารกิจกัน เลย
If you got the dukes, I'll make the time.
อ่าสมุด ต้องสมุดแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวเอา skill อยากได้เหล็กแท่งอยู่นะแต่ว่าผมจะทำเตาหลอมอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแต่ผมไม่แน่ใจว่า skill ผมได้หรือยังนะ skill ไอ อืม
Not one thing?
มันใช้ skill อะไรนะที่ว่าทำเตาหลอมนะครับ
Well, there's always next time.
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะมันมี มันมี skill อะไรไม่รู้ทำเตาหลอมได้ เออ ไม่น่าใช่ ตัวไหนวะ อืมไม่มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูเลยละกัน ว่ามันทำได้หรือยังเตาหลอมนะครับนี่ไง ทำได้แล้วนะแต่ว่ามัน ทำได้แล้วเออเจ๋วไปเลย แต่ว่าตอนนี้ผมอยากเน้นพวกภารกิจก่อนนะครับ เนี่ย
You looking to earn thanks, son?
เกียร์ซอมบี้เนี่ยน่าจะได้อยู่ครับเลเวลสามไม่น่าจะยากเกินไป
Yeah.
เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนละกัน เติมด้วยน้ำ ตามด้วยสมุดเออเดี๋ยว ยังไม่ได้เปิดสมุดปั๊บปั๊บ ขอขายของก่อนแป๊บหนึ่งครับ ขายของก่อน เราไม่ได้ใช้แน่นอน อ่ามันก็จะเหลือประมาณนี้ อ่า
I just knew you'd find something you'd like.
เดี๋ยวตัวนี้ผม จะใส่ พวกนี้เข้าไปปรับแต่ง เอ๊ะจริงๆใส่ค้อนดีกว่าไหมไม่น่าได้วะ ไอตัวเนี้ยมันน่าขายครับเพราะว่ามันส่วนมากมันใช้กับอาวุธแต่ว่า อาวุธเราไม่ได้ใส่นะครับ
Alrighty then.
ตัวนี้น่า ใส่อยู่เดี๋ยวนะ
Stay safe out there.
อึ๊บ ปรับแต่ง เดี๋ยวผมจะเอ้าใส่ไม่ได้นี่หว่า น่าจะใส่กับรองเท้าได้ปะไม่ได้นะครับ ใส่ได้กับพวกกางเกงอะไรประมาณนี้ โอเคปะลุยภารกิจกันเลยครับ ว่าจะทำเตาหลอมนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมไปทำนอกรอบดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้มันขาดเหล็กนะครับแล้วก็หลายๆอย่างอยู่เดี๋ยวเราเน้นภารกิจไปก่อนให้มันเป็น เลเวลสี่เลเวลห้าไปก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรา ไปช้าซะเหลือเกินโอ้โห แหลก แหลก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 เจ็ดซอมบี้ ครับ ครับ ใต้ดิน ผมเกลียดใต้ดิน เอ้ย ชึบ อ้าว นึกว่าตรงนี้ไอชิบหาย ผมกูอุตส่าห์ดีใจว่าโอ้โหแล้วสองหมื่นด้วย โอ้ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยครับเดี๋ยวทุบข้างๆเอานะ เดี๋ยวลองดูครับ ดูจะได้หรือเปล่า อุ้ยได้อยู่นะครับนี่ไงเปิด อ่าแค่นี้เองครับ ไม่ยากเลย มาดิ มาเลยครับเอ้าผมนั่งทำไมวะ ชิบหายนั่งทำไมเนี่ย นั่งลงเฉยเลย ปั๊บปั๊บเก็บ เก็บหมดครับ ชึบชึบ เก็บหมด หนังสือ จริงๆผมอยากฟาร์มห้องสมุดอยู่นะ มันจะได้เราจะได้ไปไวๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เจอภารกิจนะ ยังไม่เจออะไรเลย หีบสมบัติ ที่ผมเป็นแผลนี่หว่า ชึบ อุ้ยได้แผนที่สมบัติด้วย ขุมทรัพย์ของซาร่านะครับ อุ้ยแล้วก็มีปลอกแขน โหขายได้ขนาดนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลย อ่าเดี๋ยวนะ ยังเหลืออีกเหลืออีก ลังหนึ่ง นี่ปั๊บโอเค อ่า ทุบอะไรทุบอะไร ทุบอะไรครับเนี่ยทุบอะไร ทุบอะไรครับ ตายไป อย่าวิ่งไอ้หนุ่มเอ้ย อย่าอย่าอย่า อย่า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  เอ้ยโอ้โหตกใจหมด เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าเล่นกับพี่น้อง โอ้โหอ้าว ผมข้ามหมดเลย <laughs> ตกใจหมดนึกว่ามันไอ้นี่อยู่ครับ ไม่ใช่เว้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่โอ้โหและ สไลด์มาอย่างนี้โดนผมด้วย ผมโคตรเกลียดเลยแบบล้มแล้วสไลด์มาฟันเราเนี่ย ไม่มีโอกาสได้หนีเลยครับ รูปอะไร ยากอยู่นะเนี่ยภารกิจเนี้ย ไปครับเน้นไวนะ อุ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ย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 มีปืนด้วย เฮ้ย พัฒนาขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น โอ้โหมึนหัวด้วย เฮ้ยแล้วทำไมบั๊กอ่ะ อย่างเท่เลยครับตัวนี้ไม่รู้ว่ามันตายไปยังนะไอ้บอทตัวนี้ อุ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยนี่ว่า เก็บไว้นี่แหละปล่อยมันยืนเป็นผีเฝ้าบ้านไปครับ เราไปลุยภารกิจกันต่อ ไม่ต้องไปสนใจ เฮ้ยนี่มันชั้นหนึ่งนี่หว่า ไอ้ชั้นแรกที่ว่าเราลงไอ้ชั้นล่างที่เราลงไปเมื่อกี้มัน มันไอ้นี่ไปแล้วครับ เดี๋ยวก่อน ฟัง เดี๋ยวนะ มันจะมีชั้นบนอีกนะครับ นั่นไง ถ้าไม่มีมันไม่น่าจะใช่หรอกนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือปืนด้วยเหรอ อุ้ยเจ้า อะไรกันครับเนี่ย ถือปืนแล้วเหรอวันนี้มันก็ที่สามสิบ โหดเกินโหดเกินโหดเกิน ใจเย็นใจเย็น โอ้โหลูกหมด มันวิ่งแน่ๆอันนี้ครับ มันไงมันจะสไลด์ ผมรู้เลยว่ามันจะสไลด์มา โอเคได้แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหา อันนี้ก่อน โอ้นี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อยแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ ไปลงชั้นล่าง ของกระเป๋ามันอยู่ชั้นล่างนะ มาเสิร์ฟเสิร์ฟเตือนตรงไหนอ๋อนี่ไง เจอจนได้ ไป ใกล้ๆครับภารกิจไม่น่าขี่รถมาหรอกวิ่งเอาวิ่งไวใส่ก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนี้มัน เสียเวลาไป เก็บคืนเลย อ่า
Hello, traveler. You are quite the daring adventurer.
โอ้ยปืนอะไรอ่ะ
Good job.
อ๋อไอ้ไอ้นั่นนี่หว่า มันไม่มีอะไรให้เอาแล้วอะนอกจาก ก็เอาไปก่อนแล้วกันครับ
I think I've got hurry back soon,
เคลียร์ ซอมบี้สามร้อยเมตร
and I'll have a nice reward for you.
เดี๋ยวขอเทสดูก่อนนะปืนนี้ เฮ้ยพวกเรามีแผนที่สมบัตินี่หว่า น่าใช้อยู่นะ ชิปขายครับ
Well, you just brightened my day. I'm glad I could help you.
รับ ไม่มีลูกกระสุนว่ะ เป็นลูกระเบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่าเดี๋ยวผมจะไป โอ้ หนึ่งกิโลเลยเหรอ ไกลว่ะ ไม่น่าไปละ แล้วไอ้พวกนี้มันมาจากไหนผมไม่เข้าใจเลย อ่าเดี๋ยวทำภารกิจดีกว่าง่ายครับไม่ต้องไปไกล สมบัติเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่รู้ไปทางเดียวกันหรือเปล่า น่าจะไปคนละทางนะผมว่าโอเคครับก็เดี๋ยว เก็บรถก่อนเลย แล้วก็ลุยเลยครับภารกิจเลเวลสาม โอ้โหโกดังใหญ่อยู่นะแต่ผมว่ามันน่าจะไม่มีชั้นสองหรือสามอะ ไม่น่าจะมีชั้นใต้ดิน ถ้าไม่มีมันก็โอเคอยู่ อุ้ยชุบพังพังพังอย่างโอ้โหเป็นหมื่น เวอร์ไปแล้ว เอ้ย ไหนตัว อยู่ข้างหลัง สับหัว บัง ไอ้ทางออกมีไม่ออก ทางมีออกไม่ออกตัวนี้จะเป็นเคลียร์ซอมบี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ยาก เคลียร์ซอมบี้อย่างเดียวไม่ยาก ปัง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  น่าสนใจว่ะไอ้กองนี้ ผมว่าผมโดดถึงนะเนี่ย เก็บเก็บครับ ผ้าเหรอ ผ้าไม่เอา หมดแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หมดแล้วเหรอ ไม่น่าใช่ผมว่า ไม่น่าหมด นี่นี่ไง นี่ไง ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว น่าจะมีข้างบนครับ บนสุด น่าจะมี ไหนวะ นี่ไงหนึ่งตัว หมดแล้วเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ้ย อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่แถวนี้ครับ <coughs> เก็บ นี่ไง เจอแล้ว ตายไปซะ ไหนเอ่ย ตาย อ๋อ นี่ไง ออฟฟิศ เจอแล้ว ออฟฟิศมันอยู่ข้างในนี้ นี่ เจอแล้วครับ ตัวนี้ต้องมี ผมว่าแล้วไง เยอะซะด้วย ปัญหามัน <coughs> ยังไม่หมดอยู่ เฮ้ย มีข้างล่างอีก อะไรวะเนี่ย มันใช่ที่เดียวกันปะเนี่ย ไง อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว โอ้ยโอ้ยมาไงวะ ตาย เรียบร้อย ภารกิจเป็นของเรา ชึบชึบชึบ ไอหีบนี่มันเท่าไหร่วะ อ๋อ ห้าพันเองเหรอ จริงๆเราทุบเอาก็ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดเราอัพ skill แล้วอ่ะ เราปลดล็อกเอาแบบนี้ดีกว่าครับ น่าจะไวกว่า แต่ถ้าใครไม่มีก็ทุบเอาได้นะ ผมว่า ห้าพัน น่าไม่น่าเกลียดครับ แต่ถ้าหมื่นเนี่ย น่าคิด <laughs> ถ้าหมื่น ถ้าล็อกไว้เป็นหมื่นเนี่ย น่าคิดอยู่ แต่ถ้าเท่านี้ยัง ยังพอโอเคครับ ปั๊บปั๊บ ไป ชืบปึ๊บ ไม่น่าหัก ผมว่าตกสูงๆก็ไม่น่าหัก ขาเราทนนะครับ โอเคครับ ก็
We've got the best price. Well, that didn't take long.
เอาภารกิจไป ส่งกัน
Nice work.
โอ้ได้อะไรวะเนี่ย โอ้ย ถ้าจะเอาตังก็น่าจะเป็นพวกนี้ แต่ว่าถ้าเน้นภารกิจก็ต้องตัวนี้ครับ เท่านั้นเลย โอเค หมดนะครับ ภารกิจ น่าจะต้องรอวันรุ่งขึ้นนะ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป
Thanks for the business.
เอา สมบัติ
We're open from dawn to dusk.
เมื่อกี้ก็ลืมดูว่ามันไปทาง
Yeah,
เดียวกันหรือเปล่า
we don't have clocks.
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ หนึ่งกิโล ไป เดี๋ยวมาดูว่าภารกิจ สมบัติของเลเวลสามเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะได้ของดีเท่าไหร่หรอก ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ โอเคครับ ระหว่างทางมาก็มาเจอ AirDrop นะครับ หนึ่งกล่องนะ อยู่ข้างหน้าเลย ได้อะไรบ้างก็ไม่รู้ อุ้ย อันเนี้ยดี แจ๋วเลย ของดีทั้งนั้นเลยนี่ว่า มีแต่ของดีเลยครับ เอ่อ ผมใส่ปืนนี้เลยแล้วกัน น่าจะได้นะ ผมว่า เอาใส่ตัวนี้ดีกว่า มา ขอเทสดูก่อน ปืนกลมันต้องมีอยู่แล้วครับ โอ้โห ยิงรัวเลยว่ะ แต่ผมว่าตัวเดิมเมื่อกี้ดีนะ ประหยัดดี ผมเอาใส่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันรัวไป ตัวนี้ปรับแต่งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอเค ไป ตัวเมื่อกี้มันจะประหยัดดีครับ แล้วมันก็อัตรายิงมันแรง ความรู้สึกนะ แต่ไม่รู้ว่าอาจ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลูกกระสุนผมน้อย โอเคครับ อีกห้าร้อยเมตรนะ ข้างหน้านะครับ โอเคครับ ระหว่างนั้นผมก็มาเจออีกแล้ว ตกมาอีกแล้วครับ หมาดๆเลยเมื่อกี้ โอ้โห แต่ว่าได้เสื้อเกราะว่ะ มันเป็นเกราะพวกนี้ อืม ใส่ดีไหมเนี่ย แต่ว่าเรามีรถแล้วอ่ะ มันก็น่าคิดนะครับ เดี๋ยวปรับแต่งก่อน ใส่ได้แค่สองช่องอ่ะ ถ้าใส่ได้สักสี่ช่องอ่ะ โอเคครับ ผมอาจจะเปลี่ยน ตอนนี้ผมใส่ชุดธรรมดานะครับ เน้นวิ่งไว แล้วก็เน้นภารกิจ <coughs> สมบัติเล่าอยู่ตรงนี้ มา ไม่น่าจะนานนะ เอ้ย ผมมีเครื่องนี่หว่า ยังไม่ได้เทสเลยครับ ผมมีเครื่อง ผมมีเครื่อง เสียงซอมบี้ เอ้ย เสียงหุ่นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ยังไม่เคลื่อนเลย แสดงว่าวงใหญ่มากนะเนี่ย ดูดิ กว่าจะเจอครับ โอเค เรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ภาวนาให้ได้ตังค์นะ คุ้มสุดแล้วนะครับ ถ้าเน้นขายนะ โอ้ ได้ทองครับ พันเก้า แล้วก็ได้ซามูไรอะไรไม่รู้ ของแข็งอันหนึ่ง <coughs> ได้ลูกกระสุนอันนี้มาเยอะอยู่ ผมว่าน่าจะโอเคอะ แล้วก็มีอาวุธหนึ่งอันครับ แต่ผมว่าผมปรับแต่งตัวนี้ได้นะ นี่ เอ้ย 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 อ๋อ นี่ไง ไอ้ที่ผมว่าใช่เลย ไม่ต้องห่วงเลยครับ ลูกซอง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการ ฟาร์มวันนี้ เดี๋ยวดู เดี๋ยว test ดูดาบเลย อุ้ย มันเป็นดาบมือเดียวครับ ฟัด ทีเดียว หาย ก็แรงอยู่นะ คล้ายๆขวานหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นคล้ายๆไปทางดาบมากกว่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเล่นเพิ่มให้มันไปได้สักเลเวลสี่นะ มันยัง มันยังห่างไกลกับที่เราเล่นไว้รอบที่แล้วนะครับ ไอตัวที่แล้วอ่ะมันไปไกลนะครับ รอบนี้มันยังไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ